สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump and truck นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาชม ISUZU Rocky นะครับ คันนี้เป็นรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบ ล้อนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ตัวนี้ แปลงคานคู่หน้ามานะครับท่านผู้ชมครับ อ่า แต่งสวยนะครับคันนี้ ดูครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดรอบคันกันนะครับ มาชมกันครับ ตัวนี้แต่งเรียบๆนะครับ สไตล์ถูกกฎหมายนะครับ แต่งแบบนี้ไปที่ไหนไม่ต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ อ่า กระจกก็จะเป็นชุบนะครับ อ่า แล้วก็มีหมวก นี่ครับ แต่งเรียบๆนะครับ สไตล์สะอาดนะครับคันนี้แต่งดูครับนี่กันชนก็ชุบเลสนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ นี่ดูครับ เสียงเครื่องคันนี้นุ่มมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ ผมน่าผมคิดว่าน่าจะเป็นโค้ด R นะครับ ไม่โค้ด R ก็โค้ด Y นะครับ ถ้าท่านผู้ชมรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ สวยนะครับ ดูครับ เบ้าบันไดก็ชุบนะครับ นี่ โอ้โห รถสวยมากนะครับ ดูครับ อืม ตัวนี้ก็แปลงใส่เป็นกระทะเรเดียนแล้วนะครับ ดูครับแคสซีเขาแคสซีใหญ่นะครับล็อกกี้คันนี้ อันนี้ก็ไปเสริมคานมานะครับท่านผู้ชมครับดูครับ คานคู่หน้า ผมสอบถามหลายๆคนขับนะครับ เสี่ยเจ้าของรถเขาบอกว่าการต่อคานคู่หน้ามันต้องมีความพิถีพิถันนะครับ เพราะว่าองศาการเลี้ยวนะครับ ถ้าไม่ได้ส่วนนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะกินยางนะครับ เวลาเราเลี้ยวนะครับ เพราะว่าสองคานหน้ามันขับเคลื่อนด้วยหนึ่งพวงมาลัยนะครับ เวลาเลี้ยวก็จะไปทั้งหมดสองคานเลยนะครับ อ่า อันนี้คือความรู้เบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ก็จะเป็น เบรกทิฟฟี่นะครับ ย้ายมา ผมคิดว่าน่าจะย้ายมาจากตรงนี้นะครับ อ่า ย้ายมาไว้ตรงนี้แทนนะครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ แคสซีเขา ใหญ่นะครับดูครับ เบอร์เริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็เป็นสองเพลานะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็น ยางเรเดียนกระทะเรเดียนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ดูครับ ไฟตัวแม่ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ สงสัยเสียคนขับ จัดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมตัวลูกกันต่อนะครับ ตัวลูกก็ สองคานนะครับ รถก็สำหรับใช้กับ งานเกษตรนะครับ ทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมบั้นท้ายตัวลูกกันนะครับ ช่วงนี้ Dear dump&truck ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้อัปเดตช่องกันเลย ยังไงก็ต้องขอ ประทานอภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่า วันนี้ก็ มาทำหน้าที่นะครับ เอาของดี มาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับบ้านใครมีนะครับ ผมว่าหลายๆคนนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ รถสิบล้อ ตัวนี้ก็ตัวลูกต่อนะครับ ต่อรั้วขึ้นนะครับ อีกสี่เส้นนะครับ ตัวแม่ก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับรอยต่อมันครับ นี่ครับ ต่อขึ้นนะครับ นี่ อ่า ตัวลูกก็ แปลงนะครับ นี่ แปลงใส่เป็นอ่าไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่เก็บอุปกรณ์ก็ ชุบนะครับ นี่ครับ เห็นตัวคนถ่ายเลยนะครับ บังฝุ่นก็เป็นบังฝุ่นท้องช้างนะครับ ผมชอบล็อกกี้คันนี้มากนะครับท่านผู้ชมครับ แคสซีเขาไม่มีผุเลยนะครับ แบบโอ้ ล้างอีกสักหน่อยผมว่าสุดยอดนะครับ ดูครับ อืม โอ้โห ผมว่าแล้ว เครื่องต้องหมกเม็ดมานะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เครื่องใหญ่นะครับคันนี้ อ่าแล้วผมถามเสี่ยคนขับให้นะครับ ถามเสี่ยคนขับ เสี่ยครับ รถคันนี้
ครับ
วางเครื่องมาใหม่หรือเปล่าครับ
วางครับ
โอ้ วางเครื่องมาใหม่นะครับ เครื่องเท่าไหร่ครับเสี่ย
เครื่องสามหกครับ
โอ้ สามหกศูนย์
แรก
อืม หก ยู แซด ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ครับผม
ผมว่าแล้วรถต้องหมกเม็ดครับ
ดูดูหน่อยไหมครับ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยกให้ดูก็ได้
อ่าครับครับ
ข้างในพอดูได้อยู่
อ่าเดี๋ยวพอดีเสี่ยใจดีนะครับ
เก็บของก่อน
เดี๋ยวยกหัวดูให้เลยนะครับ เดี๋ยว เราไปชมนะครับ เจอของดีเขาให้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าแล้วเครื่องมันนิ่มนิ่งๆนะครับ หมายถึงว่ามันนิ่มดีนะครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดครับดูครับ โอ้ ดูนะครับ เครื่อง สามหกศูนย์นะครับตัวนี้ ดูนะครับ อืม ประทับใจครับท่านผู้ชมครับดูครับ วันนี้ ผมก็เอาของดีมาฝากท่านผู้ชมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้ ดูครับ เทอร์โบ เอ้าเสีย เทอร์โบ แบบนี้เขาเรียกเทอร์โบคู่หรือเปล่าครับ
เทอร์โบ ปกติทั่วไปแหละแต่เป็นแปรผัน
อ๋อ มันเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับท่านผู้ชมครับ อืม ดูครับ สวยนะครับคันนี้ดูครับ เครื่องก็สุดจัดเลยนะครับ ขึ้นเขาขึ้นมอได้สบายเลยนะครับ แบบนี้ โอ้ โอเคครับผม
ครับ
ครับ เดี๋ยวเอาหัวลงก่อนก็ได้ครับเสี่ย โอ้โห เจอของดีเขาให้นะครับ อืม อ่า ก่อนจบคลิปก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ